สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปุ้ยพาทุกคนมาดูลูกหอยเชอรี่นะคะ ช่วงอากาศเช้าๆอย่างเงี้ยค่ะ หอยเชอรี่ชอบขึ้นมาตรงที่ปุ้ย วางขอบไว้ให้เขานะคะ เขาจะขึ้นมา ช่วงเช้าๆเหมือนจะอากาศจะเย็นนะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวปุ้ยก็จะใส่อาหารให้เขานะคะทุกคน อาหารที่ปุ้ยให้เขากินนะก็คืออาหารปลาบ้างแล้วก็ผักป่องเลี้ยงแบบธรรมชาติค่ะ ไม่ใส่ พืชผักอะไรอย่างเงี้ยจนเยอะเกินไป ปุ้ยกลัวน้ำเน่า ปุ้ยก็เลยแบบว่าใส่ผักป่องไว้ ไม่ให้แบบว่า น้ำมันเสียนะคะ เพราะว่าถ่ายน้ำไม่ไหว ก็เลยเอาผักปองมาเลี้ยงแล้วก็มีปลาปะปนเล็กน้อยนะคะ เยอะมากค่ะทุกคน ไม่คิดจะตั้งใจเลี้ยงตั้งแต่แรกนะคะ คือพอดีว่า เมื่อก่อนเคยเอาไปปล่อยแล้วที่บ่อข้างบ้านนี่แหละค่ะ เป็นบ่อใหญ่ๆนะคะ แล้วมันมีนกกินปลาทุกคน คือแบบ มากินหอยเชอรี่จนแบบแทบจะทุกวันทุกวันจนแบบหมดบ่อเลยอะค่ะ ปุ้ยก็เลยคิดว่าเอ้ยไม่ปล่อยแล้ว ก็เลยเลี้ยงไว้ในโอ่งเงี้ยเขาก็เลยขยายพันธุ์ไว้เยอะแยะหมดเลย ปุ้ยก็เลยเลี้ยงไว้ตลอดเลย น้ำไม่เน่านะคะทุกคน ใส่ผักป่องไว้ แล้วก็บางทีก็จะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาช่วย บำบัดน้ำนะคะ ช่วยได้ดีทีเดียวเลยจ้ะ เห็นไหมคะ อุ้ยเป็นกระจุกเลยค่ะทุกคน เช้าๆนี่จะขึ้นมาให้เราเห็นเยอะมาก เพราะว่าเช้าๆนี่อากาศไม่ร้อนเนาะ น้ำเนิ้มก็จะเย็นสักหน่อย แต่ถ้าช่วง สายๆอากาศเริ่มร้อนเนี่ย หอย ไม่ค่อยเห็นแล้วอะค่ะ กินเก่ง เป็นอะไรที่แบบว่ากินได้ทุกอย่าง พืชผักอะไรอย่างเงี้ย ก็กินนะคะ กินหมดเลย หอยเชอรี่นี่กินเก่งมาก ยังไม่เคยได้เอามากินสักทีนะคะ ได้แต่เลี้ยงไว้เรื่อยๆ